เดือนค่ะฟอกไตมา
อื ม
รวมแล้วก็ประมาณปีกับ เกือบเดือน ได้ถ่ายใบตรวจเลือดผลเลือดทุกเดือนนะคะ ก็ปรากฏว่าล่าสุดเมื่อเดือนธันวาหมอบอกว่าค่าไตดีขึ้นค่ะ แล้วก็เลยเอาของเก่ามาเปิดดูก็เทียบกันดูดีขึ้นมาก ตอนนี้ก็ ผู้ป่วยไตที่ไตวายที่รอฟอกกับแฟนนี่คือแฟนค่าไตดีกว่า
อื
อืม
ม
รอความหวังที่จะถอดสายค่ะ
อยากกินอะไร
อ๋อ
ค่ะ ก็ทาน umi ค่ะ วันละ2 ซอง 6 โมงเย็น แล้วก็ทานฮาร์ทเที่ยงบ้าง 2 ทุ่มบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นกิจวัตรไม่เคยป่วยเลย นี่ขนาดตอนนี้อากาศหนาวก็คือ สบายสบายอยู่ได้
อันนี้ทาน มานานเท่าไหร่แล้วคะ
ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ทานมา1 ปีแล้วก็ยังฟอกยังล้างไตล้างไตอยู่ทุกวัน
ทานมา 1 ปีแล้วก็ยังต้องทาน ล้างค่ะต้องล้างวันละ4 เวลาเพราะว่าเราไม่ต้องการให้มีของเสียอยู่ในเลือด
อืม
เพราะฉะนั้นจะต้องล้างให้มันตรงเวลา แล้วมันก็จะได้ช่วยไตทำงานด้วย
แล้วเรื่องอาหารมีการควบคุมต่อเนื่องไหมคะ
อาหารก็ คุมต่อเนื่องค่ะ แต่เรื่องไขมันนี่คือ จำนวนเม็ดยาเนี่ยน้อยน้อยกว่าที่เคยทานใหม่ๆฟอกใหม่ๆก็คือยาจะเยอะมาก
อืม
แต่ตอนนี้ยาน้อยลงเยอะ
แล้วที่พี่หญิงบอกว่ามีความหวังว่าจะถอดสายนี่คือต้องค่าเหลือเท่าไหร่ยังไงคะ
ต้องค่าไตก็น่าจะต่ำกว่า10นะ
หมอบอกไหม ตอนนี้เท่าไหร่คะจากเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ก็ต้องรอหมอก็10 บวกค่ะ 10 บวก
อ๋อแต่ถ้าต่ำกว่า10มีสิทธิ์ที่จะ
ใช่ ต่ำกว่า10ก็หมอเขาก็พิจารณาที่จะแบบว่า ถอดสายไหมลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
10 10นี่คือค่าเป็นครีเอตินีนเหรอครับ
ค่า
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ไหม
แล้วตอนนั้นที่ก่อนที่จะทาน
ครีเอตินิน
umi เนี่ยฟอกไตมากี่เดือนคะถึงมาเจอ umi อะ
3 เดือนค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มาเจอพี่บี
อืม อืม3 เดือน3 เดือนนั้นคืออาการ
ฟอกมา 3 เดือนก็คือปัสสาวะไม่ออก
ปัสสาวะไม่ออก
ปัสสาวะขัด
ค่ะ
แล้วก็เหนื่อย เดินขึ้นบันได เดินขึ้นบ้านไม่ได้อะค่ะ
อืม
ต้องก้าวทีละขั้น ทีละขั้น ค่อยๆพัก
อืม
แล้วก็เวลามานอนก็คือนอนหลับพักกลางวันนี่ตื่นมาก็เหนื่อยค่ะ
อืม
เพราะหัวใจทำงานหนัก
ขนาดนอนแล้วตื่นมาก็เหนื่อย
ใช่หัวใจทำงานหนักมีของเสียเยอะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องคุมอาหารให้ได้ แล้วก็ ทาน umi ถ้าถามว่าเราต้องมีความหวังไหม เราต้องให้ความหวังกับตัวเองเนาะ คนฟอกไตทุกคนเขาก็ไม่อยากฟอกอ่ะ
อืม
ก็คือผู้ป่วยไตเสื่อม ก็ ไม่อยากฟอกไตอยู่แล้ว ก็ควรที่จะทานให้ตรงเวลา แล้วก็ถ้าอาการหนักหนักมากๆอะไรพวกนี้แบบ รอฟอก แต่อยากทานอยากไม่ฟอกได้ไหม ได้ แต่ต้องถ้าเกิดเราบอกว่าคุณควรจะทานเท่านี้เท่านี้นะ มันช่วยได้จริงๆค่ะ
เท่าไหนคะเท่านี้เท่าน สี่สอง
ก็คือ 2 ถึง 4 ซองอะค่ะ ก็มี
umi 2 ถึง 4 ซอง
ตอนนี้เคสหนึ่งก็คือ ทำสายรอที่จะอีกประมาณเดือนมีนาหมอจะให้ไปฟอก เพราะว่ามันต้องทำสายรอประมาณทำเส้นนะคะทำเส้นรอประมาณ3 เดือนถึงจะฟอกได้ใช่ไหม ก็บังเอิญลูกสาวเขามาเจอเพจก็เลย ได้คุยกัน ก็ตอนนี้ให้พ่อกินคือพ่อสบายมากไปหาหมอหมอก็บอกว่า น้ำตาลก็ดีขึ้น แล้วก็ ค่าเลือดก็ดีขึ้นค่ะ เขาบอกว่าถ้าเป็นวันละ2 ซอง umi วันละ2 ซอง แล้วก็ HRT นี่คือ ระยะแรกเดือนแรกนี่ขอเที่ยงกับ2 ทุ่ม ให้ทานเลย เพราะว่าจะต้องเอาไอ้ต้องดูแลเรื่องระบบเลือดให้ได้อะค่ะ ก็คือช่วยได้อีกแหล่งหนึ่ง นอกจาก umi 2 ซองแล้ว ก็ตอนนี้ก็คือ มีความหวังแล้วว่าจะไม่ฟอก ก็รอต้องไปถอดเส้นออก
อื
เส้นที่ทำไว้เพราะหมอบอกว่ามีสิทธิ์ค่ะ
ม
พอทานไปได้สัก10 วันได้ก็เขามีไปหาหมอพอดี หาหมอตรวจเจาะเลือดตรวจปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้หมอเขาเจาะออกมาเขาบอกว่าค่าเลือดดีนะเนี่ย
อืม
เนี่ยถ้าค่าเลือดดีอย่างนี้ขึ้นเรื่อยๆ อีก3 เดือนไม่ต้องฟอกก็ได้นะคุมอาหารให้ได้นะ
อื ม สุดยอดเลย
โอเค ขอบคุณค่ะ